มาดูข้าวแปลงนี้นะครับ ข้าวแปลงนี้เป็นข้าวนาดำนะครับ อายุข้าวที่ปลูกปักดำไปนี้ก็ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ข้าวก็กำลังตั้งตัวนะครับ ในช่วงที่ข้าวกำลังตั้งตัวอ่อนๆใหม่ๆนี้นะครับ ปุ๋ยที่เหมาะสำหรับข้าวนาดำมากที่สุดในตอนนี้ก็คือปุ๋ยยูเรียนะครับ เราจะต้องใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ จะถามว่าปุ๋ยสูตร 15-15 ได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ๋ยสูตร 15-15 เนี่ยนะครับ มันก็จะเร่งต้นใบดอกเนี่ยนะครับ มันจะเร่ง3อย่างเลย อย่างข้าวในตอนนี้มันก็ยังไม่มีดอกนะครับ ดอกก็ยังไม่มี ลำต้นก็ กำลังโตเหมือนกันนะครับกำลังโตเหมือนกันนะครับ แต่มันจะเสียตรงที่15สุดท้ายนี่แหละนะครับ เร่งดอกเนี่ย ดอกมันยังไม่มีนะครับ ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือปุ๋ยยูเรียนะครับเร่งใบอย่างเดียวไปก่อนนะครับ เร่งใบให้ใบมันเขียวนะครับให้ต้นมัน อวบนะครับ เร่งการแตกกอของข้าวนะครับปุ๋ยยูเรียเนี่ยครับมันเป็นไนโตรเจน แบบว่าเยอะเลยนะครับ ปุ๋ยยูเรียเนี่ย4600เนี่ยมันเป็นปุ๋ยที่ เหมาะสำหรับ พืชที่กำลังตั้งตัวใหม่ๆนะครับตั้งตัวใหม่ๆ อย่างเช่นข้าวเนี่ยในตอนนี้นะครับ แปลงนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะสักนิดนึงก็จะใส่ปุ๋ยละนะครับ สิ่งที่ไม่ควรละเลยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ศัตรูของข้าวนี่แหละครับก็คือหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ ครับช่วงนี้ก็จะระบาดเยอะนะครับเพราะว่ามัน อยู่ในช่วงข้าวกำลังตั้งตัวแล้วก็น้ำก็ไหลมาใหม่ๆแบบนี้นะครับหอยเชอรี่มันก็จะไหลมาตามคลองนะครับ ตอนนี้มันก็ สนุกสนานกับ การ นะครับ ได้มาเจอทุ่งนานะครับ มันก็จะกัดกินต้นข้าวนะครับแล้วมันก็จะ ขยายพันธุ์กันอย่างรวดเร็วนะครับ ดูแต่ละตัวมันก็นะครับ บางตัวมันก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันนะครับหอยเชอรี่เนี่ยนะครับมันก็ จะขยายพันธุ์นะครับ หอยเชอรี่มันจะขยายพันธุ์ นะครับ โดยการนะครับไข่ไว้นะครับที่กอข้าวแบบนี้นะครับ นี่นะ นี่ก็เป็นไข่ของหอยเชอรี่นะครับมันคานขึ้นมานะครับ เอาออกเลยนะครับเนี่ย มันคานขึ้นมาวางไข่ที่ใบข้าว แล้วมันก็จะกิน ต้นข้าวอ่อนๆนะครับ ตรงปลายยอดอ่อนๆนะครับมันก็จะกินนะครับ หอยเชอรี่นี่ก็ เป็นศัตรูข้าวที่ร้ายกาจเหมือนกันนะครับ มันกินข้าวเนี่ยอย่างสมมติว่าข้าวที่ต้นโตๆแล้วมันก็จะไม่กินนะครับเพราะมันแข็งนะ มันจะกินข้าวที่มันกำลังแตกกอใหม่ๆอ่อนๆใหม่ๆนะครับ อย่างต้นข้าวที่กำลังที่จะแตกกอนะครับที่มันอ่อนๆออกมาใหม่ๆเงี้ยมันก็จะกินนะครับแต่กอใหญ่ๆที่มันแข็งๆแบบนี้มันก็ ไม่สามารถที่จะกินได้แล้วนะครับนี่นะมันแข็งแล้วนะครับ การปลูกข้าวนี่ก็เรื่องน้ำนี่ก็สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าน้ำนะมันจะคุมในเรื่องของหญ้านะครับ ถ้าเกิดว่า ม่องนาม่องไหนนะครับแปลงไหนที่น้ำมันไม่ค่อยมีนะครับ หญ้ามันก็จะขึ้นเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำมันเต็มทุ่งนาแบบนี้นะครับ หญ้ามันก็จะไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะครับ มันก็จะมีแต่ข้าวเท่านั้นที่ เจริญเติบโตนะครับสวยงามนะครับ แตกยอดแตกใบแล้วก็ออกรวงให้เราได้รับประทานกันนะครับ อย่างข้าวที่เขาปลูกกัน บนพื้นราบนะครับอย่างข้าวไร่ข้าวอะไรพวกนี้นะครับ แบบนั้นก็จะประสบปัญหาเรื่องหญ้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าหญ้ามันก็จะ ค่อนข้างที่จะออกเยอะนะครับ ออกเต็มพื้นที่เลยนะครับ เราก็ต้องคอยที่จะพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ พ่นแบบจี้เลยนะครับ ถ้ามาอย่างนั้นนี่หญ้ามันก็จะกลืนต้นข้าวไปหมดเลยนะครับ แต่ข้าวมันก็ยังจะสวยอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่ผมก็เคยปลูกเหมือนกันนะครับข้าวไร่นะครับ ถึงแม้ว่าหญ้ามันจะปกคลุมข้าวนะแต่ข้าวมัน ก็ยังที่จะออกรวงได้อยู่นะครับ ก็แย่งกันออกรวงได้อยู่นะครับ แต่มันก็ต้องรอฟ้ารอฝนนะครับมันไม่สามารถที่จะใช้น้ำได้เต็มที่นะครับเหมือนจุดนี้ก็ใช้น้ำในลำห้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยน้ำลำห้วยมันก็จะมีอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ทุ่งนาผืนนี้มันก็จะเต็มไปด้วยน้ำแบบนี้นะครับ ดูข้าวแปลงนี้นะครับ ข้าวแปลงนี้เป็นข้าวนาหยอดนะครับ เป็นข้าวนาหยอดเมล็ดนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยไปรอบนึงแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ ตอนนี้ข้าวก็กำลังเขียวนะครับ กำลังเขียวกำลังสวยเลยนะครับ มันก็จะแตกต่างจากข้าวนาดำอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า ข้าวนาหยอดเนี่ยนะครับมันจะเจริญเติบโตได้เลยนะครับ ไม่ต้อง ถอนราก ไม่ต้องถอนต้นกล้าออกมาดำนะครับเพราะว่ามันจะ เสียเวลาในการแตกกอนะครับถ้าอย่างข้าวนาปลูกแบบนี้นะครับ ข้าวมันก็จะออกจากเมล็ดแล้วก็มันก็จะแตกรากได้ยาวเลยนะครับ มันก็ไม่ต้องชะงักในการแตกรากใหม่นะครับ รากมันก็จะแตกขึ้นเรื่อยๆหากินเรื่อยๆนะครับกอมันก็จะใหญ่ขึ้นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือความแตกต่างนะครับของข้าวนาดำกับข้าวนาปลูกนะครับ ข้าวนาปลูกเนี่ยมัน ผมว่านะครับเปอร์เซ็นต์ในการแตกกอเนี่ยมันจะดีกว่านะครับ ก็ดูบางกอนะครับตัวนี้นะครับ เห็นกอเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็เริ่มที่จะนะครับอวบใหญ่แล้วก็แตกกอเล็กๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดูเม็ดนี้นะครับ อย่างจุดนี้ก็ ข้าวเม็ดเดียวนะครับข้าวเม็ดเดียวแต่สามารถที่จะแตกกอออกมาได้1 2 3 4นะครับ ข้าว1เม็ดแตกกอมา4นะครับเนี่ยนะครับ นี่นะ ยิ่งในนี่อีกนะครับเนี่ย ในกอเนี่ยมันก็จะแตกกอเรื่อยๆนะครับ1เม็ดก็จะแตกออกมาเรื่อยๆนะครับเป็น4เป็น5นะครับยัดกันอยู่ตรงนี้นะครับ กอมันก็จะอวบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อวบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือข้าวนาปลูกเมล็ดนะครับ ข้าวนาหยอดนะข้าวนาหยอดนะครับ คลิปนี้ก็อัปเดตข้าวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับข้าวที่เห็นนะครับทั้งข้าวนาดำและข้าวนาหยอดนี้ก็เป็นข้าวพันธุ์เดียวกันนะครับ อายุเท่ากันนะครับ เป็นข้าวเหนียวพันธุ์สันปะตองนะครับ ตัวนี้ก็กำลังสวยกำลังตั้งตัวเลยนะครับก็อยู่ในช่วงตัวนี้ก็อยู่ในช่วงเดือนสิงหาอยู่เลยนะครับ อีกไม่นานข้าวก็คงจะตั้งท้องแล้วนะครับรออีกสักเดือนนะครับ สักเดือนกว่านี่แหละครับข้าวกำลังจะตั้งท้องแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ